สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ข่าวข่าวของวงการฟุตบอล ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คงไม่มีข่าวไหนที่จะ ใหญ่ไปกว่าข่าวการ เสียชีวิตนะครับของดิโอโก โชตา นะครับ กองหน้าของ Liverpool นะครับก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับ Liverpool เนี่ย ได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่กับนักเตะที่ที่มีความสำคัญ มากๆนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วยให้ Liverpool เนี่ย คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะ ซึ่ง ผมเห็นข่าวแล้วผม พูดตรงๆนะครับว่า ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน นะครับไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แล้วก็ ก็เป็นอะไรที่ที่น่าเศร้านะครับสำหรับงานขาวดำ เออ นะ โชต้านะครับปัจจุบันนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ อ่าตอนนี้เล่นให้กับ Liverpool นะครับแล้วก็เพิ่งพา Liverpool คว้าแชมป์ไปเมื่อ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ข่าวบอกว่าการเสียชีวิตของเขานะครับเกิดขึ้นเมื่อรถ Lamborghini ของเขานะครับ ยางระเบิดแล้วก็พลิกคว่ำนะครับไฟลุกท่วมเลย <coughs> ไฟลุกท่วมรถเลย ที่ เมืองซาโมล่ามั้ง นะ จังหวัดซาโมล่าของประเทศสเปน ซึ่งเขาบอกว่ามันมันติดกับ ชายแดนโปรตุเกสแล้วนะเขาบอกว่าข่าวนะข่าวบอกว่า อีกสิบไมล์จะถึงโปรตุเกสแล้ว นะครับแล้วก็เขาจะข้ามฟากจาก มาที่อังกฤษ นั่งเรือข้ามฟาก คือขับรถไปแล้วแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมาที่อังกฤษ นะครับเพราะว่า หมอเนี่ยบอกว่า ห้ามห้ามเขาขึ้นเครื่องบินนะครับก็คือให้คำแนะนำว่าห้ามขึ้นเครื่องบินตอนที่เขาผ่าตัดในช่วงที่เขาเจ็บ เจ็บในช่วง กลางกลางช่วงกลางฤดูกาลที่เล่นให้กับ Liverpool นะครับที่เจ็บไปช่วงนั้นนะครับก็คือ เขาบอกว่าหมอเนี่ย ให้คำแนะนำว่าอย่าอย่าขึ้นเครื่องบินนะครับเขาก็เลยขับรถ นะครับในช่วงเวลาประมาณ เขาบอกว่าเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนนะครับซึ่งวันนี้ก็ผ่านมาค่อนข้าง หลายชั่วโมงแล้วแหละนะครับแล้วก็พิธีงานศพเนี่ยก็จะจัดขึ้นที่ โปรตุเกสนะที่ปอร์โตที่บ้านของเขานะครับปัจจุบันนะครับโมซาไอไม่ใช่โม โชต้านะครับมีลูกสามคน นะครับมีลูกสามคนกับรุธคาโดโซนะครับแฟนสาวของเขานะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะแต่งงานกัน ไป ในช่วง ถ้าผมเห็นข่าวนะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือสักสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ช่วงยี่สิบ วันที่ยี่สิบต้นๆน่ะ นะยี่กลางกลางเดือนกลางกลางเดือนกลางกลางไปปลายเดือนมิถุนา ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีมันมีภาพออกมาว่าเขาแต่งงานกับแฟนสาวรุธคารุโซนะครับ ล่าสุดเลย นะครับแล้วก็เพิ่งอัพรูปผ่าน ไอ จี ของเขานะครับก็คือเป็นภาพ การแต่งงานของเขากับแฟนสาวเขานั่นแหละ นะครับปัจจุบันเนี่ยเขามีลูกสามคนนะครับ ลูกสามคนนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เสียคู่กับเขาเนี่ยก็คือนั่งรถไปกับเขานั่นก็คือน้องชายของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นนักฟุตบอลเช่นเดียวกันนะครับ จำชื่อไม่ได้นะซิลวาอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้จำชื่อได้โชตา นะครับก็เป็นการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ สำหรับ ดิโอโก โชตานะครับก็ ตอนนี้แฟนแฟน แฟนบอลทั่วมุมโลกนะครับ ก็ เริ่มที่จะ ไว้อาลัยนะครับก็มีการไว้อาลัย นะครับเมื่อวานก็เห็นข่าว สโมสรใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดนะครับซึ่งเทนเนี่ยอยู่ที่นั่นแล้วก็เทนเนี่ยก็เล่น กับโชต้ามาหลายฤดูกาลนะครับ รวมถึง อะไรอีกล่ะที่ทีมหลายๆทีมที่กำลังแข่ง ฟีฟ่าเวิลด์คัพอยู่ตอนนี้นะครับก็ร่วมไว้อาลัยกับ โชต้า นะครับก็เป็นข่าวที่น่าเศร้านะครับของวงการฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ขอให้โชต้า ไปสู่สุคติ นะไปสู่สุคติไป เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมเชื่อว่าการจากไปของเขาจะทำให้พวกเราไม่ลืมเขา นะครับ